กันนะพี่นะ เป็นเม็ดเป็นเม็ดเป็นเม็ดประคำนะครับผงยาหลวงปู่บุญนะครับเนาะนี่บุเงินโบราณนะนะครับ ดูผงยานะครับเราต้องเก่านะเห็นไหมครับ ข้างในนะคราบไข่ต่างๆแล้วก็ดูนะครับ เงินที่บุนะครับก็ต้องเก่านะเห็นไหมครับ เงินเก่าจะเป็นเนี่ยนะครับเนาะดำๆนะครับนะ นี่นะครับ นี่นะพี่นะ เป็นไอ้นี่ของเงินเก่านะครับผมนะ เนี่ยนะครับแล้วก็ผงยาข้างในก็ต้องเก่านะครับเนาะ นะครับต้องเก่าไปด้วยกันนะนะครับเนาะ พี่ นะครับ ก็คือนะครับเนาะ เก่าไปถึงยุคนั่นเองนะพี่นะนี่นะครับผม นี่นะนะครับเนาะ ก็โอเคนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆเช่นเคยนะครับที่แวะเข้ามารับชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันเสมอมานะครับเนาะ แล้วก็ใครที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องผมกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ